นี่ครับบรรยากาศหาปลานะครับน้ำไม่ไหลนะครับนี่ครับ นี่ครับนำโดยคุณชานนท์นะครับนี่ครับโอ้โหยอดครับ
ครับผมมาช่องผ้าครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ ศาลารวมใจนะครับสามแยกสี่แยกนะครับ ก็มารอไอ้โนนกับไอ้โนนกับไอ้เพชรนะครับ วันนี้เราก็จะ ไป เดี๋ยวรอถามสองคนนะครับ ว่าเราจะไปไหนกันนะครับ <coughs> วันนี้เสียงก็จะ อันนั้นหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอนะครับ เรานัดกันไว้ประมาณ9:30นะครับเพราะว่านี่ก็ยังไม่ถึงนะครับแต่เรามันมาสายมันต้องโดนนะถ้ามันมาสาย เมื่อกี้มันบอกผมว่าโอ้5 นาทีก็ถึง5 นาทีก็ถึง นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ระหว่างรอนะครับว่าเรารอไอ้นนท์กับไอ้เสือนะครับ เราก็จะไปหาไอ้ตัวนั้นนะครับทุกคนเขาเรียกอะไรเขาเรียกเฉยเฉยบ้านผมก็เรียกเฉยเฉยนะครับเฉยเฉย มันมีต้นของมันอยู่มันน่าจะมีนะมีต้นมันด้วยโอเคนะครับ ทุกคน เราก็เดินหาไปเรื่อยๆนะ เราต้องหาเดินหาไปเรื่อยๆนะครับนี่นะนี่ต้นมันนะครับทุกคน ต้นมันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับต้นที่มันจะมากินอันนั้นนะครับ มีไหน ต้นนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเรา หากันต่อนะครับทุกคน ผมว่า เฮ้ยทุกคนนี่ไงทุกคนโอ้โหนี่ เจอแล้วทุกคนนี่ครับนี่อันนี้สองตัวครับ นี่ครับ สองตัวแล้วก็ข้างล่างอีกตัวนี่เดี๋ยวผมจับมาให้ทุกคนดูนะครับ นี่ เฮ้ยมันมีเสียงด้วยทุกคน อุ้ย เกาะแน่นมาด้วยนี่ครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยว เชื่อไปนะนี่นะครับทุกคนนี่แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับข้างบนตัวเล็กข้างล่างนี่ตัวน่าจะใหญ่นะครับ นี่นะครับหลายคนถามผมว่าโอ้ ที่บ้านนี้มีหรือยังอะไรยังไงนะครับโอ้เยอะแยะครับทุกคนนี่ดูอันนี้ตัวเล็กเราไม่เอา เราไม่ได้มาหาตัวนี้ เฮ้ย มันล่วงเฉยเลย โอ้โหมันดุมากเลยทุกคนปล่อยมันเราไม่เอานะครับ ขอไว้ นี่มันล่วงนะทุกคน อีกตัวนึงหายไปไหนไม่รู้นะ นี่นะ ไม่หายไปแล้วตัว เดี๋ยวเราจะไปหาตัวใหญ่กว่านี้นะครับ มันต้องมีนะครับมันต้องมีตัวใหญ่ที่แบบใหญ่ขนาดนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะ เดี๋ยว น้ำเมะ เอ๊ะ เราหากันดูต่อนะ ว่าจะมีหรือเปล่า อาจจะมีหรือไม่มี แถวนี้มันต้นไม่มีแล้วนะมันก็เลย ไม่มี นี่ข้างล่างมีต้น ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า ข้างล่างนี่ มีต้นมันนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวไหม เราก็ไม่รู้นะครับทุกคนนี่มีแต่ต้นครับ ตัวไม่มี โอ้ยข้างล่างมันมีหลายต้นเลย นี่ต้นมันใบมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่มันจะมากินอันนี้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะ มันน่าจะมีเหมือนกันนะครับข้างล่าง นี่มีหลายต้นเลยแต่ไม่รู้ว่ามัน จะมีอันนั้นไหม โอ้ทุกคน มันไม่มีนะครับ เพราะตรงนี้มันใกล้ถนนนะถ้ามีคนน่าจะเอาไปแล้วนะครับ อุ้ยอันนั้นเหมือนมีครับ มันใกล้ถนนเกินนะทุกคน ถนนมันอยู่ตรงนี้ มันไม่น่าจะมีคนถ้ามันมีคนก็เอาไปแล้วนะ ไม่มีแล้วนะทุกคน โอ้โหอันนี้มัน จะเลยเวลาอันนั้นมาแล้วไอ้สองคนนั้นยังไม่มานะครับทุกคน เดี๋ยวมันต้องโดนแน่นอนนะเพราะมันมาสายมันเป็นคนนัดเวลานะว่า 9:30 อ่ะโอ้อันนี้จะถึงแล้วนะครับทุกคน ไม่ 2-3 นาทีก็ถึงแล้วมันยังไม่โผล่มาเลยนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็รอต่อไปรอที่ศาลานะครับ รอต่อไปครับ <coughs> เราก็มานั่งรอในศาลานี่ไม่ต้องพูดถึงเขาเขียนอะไรไว้เต็มหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็รอกันต่อนะครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยเอ็งสองคนมาสายเว้ย
ไอ้มโล
โอ้
เพื่อติบเอกโมงที่เชงก็
สาย 2 นาทีสาย2 นาทีครับทุกคนมันมาสาย2 นาทีครับสองคนนี้
ไม่คุณไม่กี่พลมีนะไม่เป็นสายภาพเลย
นี่ครับทุกคน ถามสองคนนี้นะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับนี่ครับ
นี่อุปกรณ์ของเรานะครับเนี่ยครับ
นี่มีอุปกรณ์ด้วยทุกคนโอ้โหนี่
ไม่อยากจะโม้อะครับ
ไม่ธรรมดานะครับทุกคน
แค่เห็นก็
นี่ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปทะเลสาบดอยเต่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคนลงไปทะเลสาบมันต้องไปหาปลาอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับปลามันก็ต้องมีแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปหาปลานะครับเราห่างหายจากการไปหาปลามานานแล้วนะครับทุกคน
ยิ่งกว่าปลามันก็น่าจะมี พวกจระเข้อะไรพวกนี้มันน่าจะมีนะครับ
อันนี้ก็โม้เกินเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันนะทุกคน
ดีไปแล้วเหรอ
อันนี้มันน่าจะมีนะครับเพราะว่าช่วงหลังมาเราไม่ได้ไปหาปลาเลยนะครับตั้งแต่เราไปตรงนั้นเราได้4
โอ้แค่มองเสียเลย
ตัวนะครับ4 ตัวแล้วเราก็มาทำกินกันนะรอบนี้เราจะไปอีกครับ
啊，我燕子要咱有点热的。
โอเคนะครับนี่นะ
โอ้ละเบงกี่ทันเตง sky บนดอย ดำงัวเน่า
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานี่เราจะมีแหไปนะครับ เอาจริงผมก็ทำไม่เป็นแล้วเดี๋ยวผมก็ไป กับเขาเลยครับผมก็ทำไม่ค่อยเป็นแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรา
โอ้ย
จะลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลสาบนู่นเลยนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลสาบดอยเต่านะครับมันไม่ใช่ทะเลสาบทุ่งหญ้านะ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้รถอีกคันนึงยังไม่มานะครับ คันที่เอาแหมายังไม่มานะครับนี่นะครับ น้ำนะครับ น้ำอันนี้เขาเรียกน้ำแม่ลายนะครับ มาจากไหลมาจากข้างบนนู่นนะครับ ไหลมาจากหมู่บ้านแม่ลายนู่นนะครับ นี่ครับ โอ้ยน้ำเยอะครับ ฝนตกติดต่อกัน2-3 วันน้ำเยอะครับ นี่ครับ ปลาถามว่ามีปลาไหมไม่รู้นะครับ ผมตอบเลยว่าไม่รู้นะครับ มันน่าจะมีอยู่นะมั้งครับ นี่สองคนนำมาแล้วนะครับสองคนนี้ มันน่าจะมีนะครับปลา ไม่มีปลาก็มีปูครับ ไม่มีปูก็มีน้ำตาอุ้ยไม่ใช่ด้วยน้ำตาไม่มีนะครับมันน้ำคนละอย่างกันแล้วครับ ปลามันต้องมีนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญกันนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนี่ยอดแล้วครับ ครับสวัสดีครับคุณเพชรคุณคิดว่าเราจะได้ปลากันไหมครับวันนี้
โอ้ ก็ในแม่น้ำมันก็ต้องมีปลาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะใหญ่มันจะเล็กเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าปลามันต้องมีครับ ของมันต้องมี
เดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆอันนี้คืออะไรนะครับ
อะไรอะครับ อันนี้ก็คือน้ำเปล่าครับ
อ๋ อน้ำนะครับ
พอดีน้ำนี่มันไม่ดีผมก็เลยเอา
อ๋อ
หิ้วมาจากบ้านมาครับ
ชอบหมอใส่ว่าเอาเนาะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มหากันแถวนี้นะครับเดี๋ยว ผมลงไปดูมันน่าจะลึกอยู่นะครับ
โอเซ มาเซมามาได้ตีลอ
โอเคนะครับ
ลึกก่อนเนี่ย
ลงเลย นั่นแหละ
ลึกก่อนเลย ข้างนี้ไม่เลยข้างนั้นหมดตึง
เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้มัน น้ำมันจะไม่ลึกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนที่ผม มาคราวนั้นผมเอารถยนต์มานะครับ แล้วก็มากัน3 คนนะครับผมปลามันขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันแค่นิดเดียวนะครับ แล้วผมว่าเอาไม้ไล่ตีนะผมได้ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ขนาดใช้ไม้นะครับ ไม่ใช้เหไม่ใช้อะไรนะครับ นี่ครับ มาแล้วผู้เชี่ยวชาญนะครับ นี่ครับกำลังนะครับเราอันนั้นกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับนี่เหมือนจะมีนะครับทุกคน น่าจะมีประมาณ100 กว่าตัวนะครับผมดูจากลักษณะแล้ว โอ้
เออปะเปะเอ้ย
ปลาแปะปลาเก้านะครับทุกคนเขาบอกชื่อปลาแปะปลาเก้านะครับ มีประมาณ100 ตัวนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับนี่ครับ อันนี้กินกำลังอร่อยนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก อร่อยครับ โอ้เอากระสอบมาสักใหญ่เลยครับปลานี่แบบเหมาะกับกระสอบมากเลยครับทุกคน ตรงนี้
น้ำมันล้างตีเลย
เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้
แม่
ครับนี่ครับรอบที่2 นะครับเอาละครับเริ่มแล้วครับรอบที่2ครับ
แต่มันล้างตี
ฟิวไปแล้วครับ รอบนี้จะได้
มืออาชีพมืออาชีพ
จระเข้หรือปลาชะโดหรือปลาฉลามนะครับ
น้ำบอกเถอะเดี๋ยว
อาลังบอกวิกูเบ
ต้องไปภูเขาดูด้วยครับ
นี่นะครับคลิปนี้เราขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับนี่มีไอตัวนี้ อันนี้มันจะมาหาปลากับเรานะครับ ผมว่ามัน อะไรอะไรฮะไอ้เสือนไอ้เสือน อย่า
เหรอ
โอ้
โอ้โห
โอ้ นี่นะครับปลานะครับ ปลาประมาณ100 กว่าตัวนะครับรอบนี้ ว่ายังไงครับ ยังไงครับผม
就那不会เนาะ
ว่างเปล่าครับ ว่างเปล่าก็คือไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับหน้าตาแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นถ้ามาหาปลานี่
เอาบุกล้าไปเลย
น่าจะไปถ่ายแบบถ่ายอะไรนะครับไม่น่าจะมาหาปลาอย่างนี้เลยมันไม่โอ้อันนั้นไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับน้ำแค่หัวเข่านะครับว่ายไปแล้วครับ <laughs> น้ำถึงแค่หัวเข่านะครับว่ายไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วอันนั้นเขาหาปลานี่ไปเล่นอย่างนั้นมันปลามันก็หนีหมดเลยครับโอ้
ปลาที่อยู่ปลาเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนถ้าเราได้ปลาเราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับไม่ครับผู้เชี่ยวชาญวันนี้เราจะได้ปลากันไหมครับผู้เชี่ยวชาญ
ได้แน่นอนครับวันนี้แต่กี่ตัวไม่รู้นะครับ
นี่ได้แน่นอนครับ นี่
น่าจะ หลายโลอยู่ครับวันนี้
ได้ถึง20 โลไหมครับ
โอ้โหแน่นอนครับผม
นี่ผู้เชี่ยวชาญมันแน่นอนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเราได้ปลาเราก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะทุกคนครับได้แล้วครับรอบที่3แล้วครับ
ลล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 
นี่ครับปลาครับทุกคนอัปเปอร์เรืออะไรไม่รู้นะครับนี่ครับปลาครับตัวเมื่อกี้เห็นตัวใหญ่ๆประมาณสัก8-9 โลได้นะครับ
แล้วเพื่อนกูปากกูบ้าง
นี่
นี่ครับอันนี้ตัวชิโก้ชิโก้ตัวเล็กๆนะครับ เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะไม่รู้บินไปหรือยังครับไม่ใช่บินนี่ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ
อย่าผูพาด
นี่ครับนี่ครับนีู่ครับ นี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้
然后可以的，
ก็เนี่ย
呀呀，
เบนเมยังเลย
啊这个，
ครับเราดูก็
这就的呢，
แทงชู
嗯。
ถูยังไม่ทำไมเนอะ
นี่นะครับวิวนะครับ น้ำนะครับอันนี้คือน้ำแม่ลายนะครับไม่ใช่น้ำแม่ปิงนะครับน้ำแม่ปิงอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ อันนี้แม่ลายนะครับแม่ลายที่แม่ลายอะไร แม่ลายทำไม
呀呀，快点发这个。
แม่ลายอะไรสักอย่างนะครับไหลมาจากตรงนู้นนะครับไหลมาจากอมก๋อยหรืออะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้นะครับเป็น หลายรอบแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้แห่เราขาดนะครับเราก็เลยซ่อมแห่เรานะครับ ดูครับดูครับดูครับดูผู้เชี่ยวชาญนะครับ ว่าจะได้ปลาไหมนะครับ นี่ครับ นี่โอ้โหเหมือนจะมีประมาณสัก20 กว่าตัวนะครับ นั่งลุ้นนะครับอันนี้ลุ้นอยู่กับคนอันนี้นะครับ นี่ครับ1 ตัวมาแล้วครับ1 ตัวครับ2 ตัวครับ2 ตัวครับ
这里修。
2 ตัวนะครับวันนี้ต้องได้20 โลแล้วครับไม่ได้20 โลเราก็ จะกลับบ้านนะครับ ครับปลาอะไรไม่รู้นะครับ ปลาตื้อๆนะครับ นี่ครับ ได้2 ตัวแล้วครับ เมื่อกี้มีคนมาขอซื้อนะครับมาขอซื้อสัก2 โลนะครับโอ้โหเราได้กันแค่2 ตัวอยู่นะครับมีคนมาขอซื้อ2 โลนะครับเป็นไปได้ครับ เอาละครับเอาละครับเอาละหนึ่งสองสาม
เค เคเตอร์
สุดยอดสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปลุ้นกันข้างล่างนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา ไม่ลงน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่แบ่งให้เรากินนะครับ นี่นะครับน้ำใสมากเลยครับโอ้โหโอ้โหลึกด้วยนะครับโอ้โห เย็นมากเลยครับน้ำ นี่นะครับปลานะครับ ดูนะว่าจะได้ไหมครับ ติ้งตอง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 โอ้ได้ผักบุ้งนะครับทุกคน นี่ครับเราจะไป ผักบุ้งไฟแดงนะครับ ดูจากลักษณะแล้วน้ำก็ เราก็ได้ปลากันนะครับ นี่ครับประมาณสองตัวนะครับโอ้ สองตัวนี้ คือเยอะนะครับ
呃，看上两天的不了，哎呀呀，
นี่นะครับ
哎，快看抢耶，
นี่ครับตัวใหญ่นะครับ
哟，
นี่ครับ
เย้ละมีภาพไป
นี่ครับผมตัวใหญ่ครับปลาอะไรไม่รู้นะครับ
嗯嗯，别呢，开边要。
ปลากินนะครับ
เอ้ยละมีไอ้
ไม่ใช่ปลา ไปไหนมาเมื่อกี้
ไม่ปาดไปเนี่ยชี้ชี้ชี้หน่อย
นี่นะครับนี่ครับ สองตัวครับ
ชี้ชี้
哎，把狗，
นี่ครับอีกตัวหนึงครับ
เอ้ย
给我天
เออมันไม่ต้องช่วยเรามั้ง
啊，去两门帮个有，
ของมาแล้ว เดี๋ยวของอ่ะเบิ่งเบิ่งเนี่ย
不给不给，开票了，啊，刚开票了，抢成了，顾客呢，抢不给。
นี่นะครับ3 ตัวครับ ไปแล้วครับไปไหนครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยกล้องอยู่เนาะ
เนี่ยเนาะ啊，抢成啊。
โอ้โหที่นี่นี่คือร้อนมากเลยเหมือนเราอยู่แอฟริกาครับเหมือนผมอยู่แอฟริกามากเลยตรงเนี้ยหลอกโคตรจะร้อนเลยผมอยู่บ้านนี่คือแบบต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบ 4-5 ผืนนะครับโอ้โหลงมาทะเลสาบนี่คือแบบเหมือนอยู่แอฟริกาครับโอ้โหร้อนเกิน อันนี้เหมือนนิเช้านะครับนิเช้าที่อันนี้เช้าที่อยู่ในป่านะอยู่แถวแอฟริกานะครับ โอ้ก็ได้ปลานะครับโอ้โหโอ้โห
你妈的了！
นี่ครับทุกคนครับปลาครับโอ้โห วิ่งมาแบบไม่อันนั้นเลยนะครับ
ถือล้างถือกันพากเลย
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห เหยียบอะไรไม่รู้นะครับจะออกเลยครับ
นี่หาได้ยัง
นี่ครับผม
嗯嗯嗯嗯，你怎么样？干嘛过呢？
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
过来过来。
นี่นะครับตัวใหญ่ครับผม1 ตัวครับ โอ้โหขานี่คือแบบ ช่างอ้ามันจะหนีครับ2 ตัวนะครับตัวใหญ่นะครับนี่ครับ
我不要，我不要，我不要。
ตัวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราได้เราก็จะถ่าย
有个搞一进来นะครับ
เราได้อีก1 ตัวนะครับตัวใหญ่ๆตัวหลวงๆตัวโตๆนะครับนี่นะครับนี่เอา ครับเขาจะเอาออกมาให้ดูนะครับนี่นะครับ ปลานะครับ เย็บภูผ้าดู
หาทู
นี่ครับปลาตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆนะครับโอ้ในกระสอบนี่
มึงมาเจ๊ เสีย
ตัวใหญ่นะครับ ได้แน่นอนครับ20 โลแล้วครับตอนนี้ประมาณ10 กว่าโลแล้วนะครับ หมายถึงเดินเนี่ยนะครับ10 กว่าโลแล้วครับ โอเคนะครับนี่ครับ มืออาชีพของเรานะครับ นี่นะครับนี่ครับดึงขึ้นไปครับ ว่ายังไงครับจะมีไหมครับนี่ครับ
ไอ้ดำเหลวไม่ต้องเอาเลย
นี่ครับเขาบอกมีกุ้งด้วยนะครับไม่รู้กุ้งอะไรนะกุ้งไม่ลายนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โหนี่ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาค่อยๆดึงขึ้นมาแล้วก็ ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เห็นนะครับ เราจะเดินทางไปต่อครับนี่นะครับข้างบนนี่ฝนตกนะครับแต่ว่านี่ร้อนนะครับ อันนู้นเหมือนขั้วโลกเหนือนะครับอันนี้แอฟริกานะครับนี่ก็ฝนเทลงมาเทลงมานะครับฝนตกนะครับผมนี่ครับ มาหาปลาฝนตกนะครับนี่ครับตรงนู้นแดดออกนะครับตรงนี้ฝนตกนะครับโอ้ยอะไรกันเนี่ย
เนี่ยอาชีพพูดละ
ไปนะครับโอ้โหฝนตกนะครับถ้าผู้โลถ้าผู้หลังอะไรนะครับไปครับไปไปไปครับ ไปไปไป โอเคนะครับ นี่นะครับ <coughs> ฝนตกนะครับเราต้อง อะไรนะครับ เราต้องหลบฝนนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นหวัดเป็นไข้นะครับแต่จะไม่สบายนะครับไม่มีคนดูแลนะครับ เราต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะคนไม่มีแฟนก็ต้องดูแลตัวเองนะครับโอเคไหมครับโอเคนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนครับ น้ำไม่ปิงนะครับนี่ครับเมื่อกี้น้ำไม่ลายนะครับอันนี้น้ำไม่ปิงนะครับนี่ครับจะกว้างหน่อยครับกว้างกว่าเมื่อกี้นะครับช่วงนี้ฝนตก 2-3 วันที่ผ่านมา น้ำ ขึ้นนะครับไม่ใช่น้ำลงนะครับ <sighs> ร้อนนะครับทุกคน ทุกคนร้อนไหมครับรู้ว่าทุกคนก็ร้อนเพราะผมดูจากลักษณะดูตรงนู้นนะครับ ทำไมเรือนี่เสียงดัง นี่ครับเราก็จะมาที่ อันนี้นะครับ เขาเรียกอะไรนะครับ นี่แม่ปิงนะครับเนี่ยเขาจะลองดูนะครับว่ามันจะมีปลาไหมหรือไม่มีนะครับโอ้ น่าจะมีครับโอ้ท้องฟ้านี่แม่ง sky นี่สวยนะครับ sky หมายถึงฟ้าข้างบนนะครับ ไม่ใช่ sky นี่นะครับ sky อันนี้นี่ ไม่ไหวไม่ไหวครับ นี่นะครับ โอ้ยนี่ครับของดีครับโอ้ยสมัยโบราณนะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับโอ้โหหายากนะครับ นี่นะครับโอ้โห เขาจะ เปิดประมูลนะครับเริ่มต้นที่50,000นะครับใครจะซื้อไหมครับงาช้างนะครับ ผู้เล่นครับไม่ใช่งาช้างไม่ใช่อะไรนะ
ช้างงาเลย
ช้างงา
ช้างงา
โย่ฮัลโหล เราใครไม่รู้นะครับนี่นะครับ ร้อนโคตรร้อนครับ โอ้เรือนี่ทำไมเสียงดังอย่างนะ ฉันจะพาเธอลอยเอาละครับเอาละครับนี่ครับ เอาครับ1 2 3ไป โอ้โห ดูจากลักษณะนี่น่าจะ
ปาตมาช้างแน่นอนเลยเนาะ ไม่ปาตมาสิไม่จะเลย
ตายครับ นี่นะครับเล่นแล้วเราก็ กลับมาถึง
ชิค
ที่เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ
ตา
เราก็จะกลับไปข้างบนนะบนเขานู่นนะครับ
ชิค ก็
เราจะไปทำข้าวบนเขานู่นนะครับเพราะมัน วิวมันได้นะครับโอเคนะครับ เอ๊นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับยังไม่กลับนะเราจะไปกินข้าวข้างบนด้วยนะเราห่อข้าวมานะครับ ห่อข้าวห่อแกงห่อทุกอย่างมานะครับ ที่มีในบ้านนะครับ โอเคครับผม
พอได้แล้วเลยพี่
นี่นะครับ เราก็ได้ปลามาประมาณขนาดนี้นะครับ ผมนี่ครับนี่ครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ได้โอ้กินนี่3คนนี่อิ่มเลยนะครับ4คนนะครับ มันยังหนีอยู่นะครับทุกคน นี่ครับปลาตัวใหญ่ๆครับปลาตัวใหญ่ๆครับผมนี่ครับ นี่แล้วก็นี่ครับ นี่ครับโอ้หลายตัวครับ2 3คนโอ้ เยอะนะครับดูในนี้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะทำปลาข้าวกินนี่นะครับ โอ้ช้อนก็มีนะครับนี่ โยโซโยโซโยบัสโซนะครับ นี่เรามาที่ศาลาที่อะไรนะครับ อะไรไม่รู้นะครับโอเคครับผม เราไปทำกับข้าวกินกันครับ อร่อยแน่นอนครับผม ระดับนี้แล้วครับ โอ้โหนี่ครับ เรากำลัง อันนี้นะครับต้มปลานะครับ อร่อยแน่นอนเลยครับ ดูจากลักษณะแล้ว เราได้เยอะอยู่นะครับทุกคนนี่ครับ นี่ก็กำลังอันนี้ครับ อร่อยแน่นอนครับทุกคน ดูครับดูครับมันน่ากินแค่ไหนครับโอ้โหพริกนี่คือแบบ เฮ้ยขอปลาขอปลานี่เนื้อเน้นๆนะครับ นี่นะครับเราจะชิมนะทุกคน มันต้องอร่อยอยู่แล้วทุกคนอาหารในป่านี่คือแบบ คือแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะทุกคน มันก็อร่อยแล้วอะครับ สุดยอดอะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมต่อไปนะครับขอบคุณครับ